สวัสดีค่ะลูกค้าค่ะ พี่ควรจะไปทาแป้งทาปากน้องออมเนาะ สวัสดีค่ะลูกค้า โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะ
ทำไมแต่
สมันเตอร์ มาจ้ะสแลกหนาชายค่ะคุณแม่ กางเกงสแลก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 นะคะผ้าหนาชายถูกมากตัวนี้นะแม่อ้อมดูดิตัวหนังสือให้ลูกค้ามองไม่เห็นนะเกินไปมาก ทำดู
ราคานี้เหรอเนี่ย
ใช่ถูกเนาะถูกเนาะ เฮ้ยมีมือหนึ่งด้วย
ถูกมาก
มากแม่ คือมันก็ไม่ได้หนาตึบเลยทั้งลูกนะเว้ยเพราะว่าที่เรารีวิวกันก่อนเนาะเนาะ
เฮ้ย
มาเป็นถุงเลยเนี่ย
เฮ้ย
กางเกงสแลกชายแม่ถูกมากนะคะ อุ้ยแม่นะคะ ก้อนอุ้ยเอาดูดิสแลกหนาชาย
ตอนนี้ ซี เอ
คอมมี่ซีเอเลยเหรอแม่ มาเธอมากับไมแควน เลิศอ่ะน้องอ้อม เลิศเลย วันก่อนลูกค้าสั่งรีดแล้วสวยมากโอ้โห Simple Life ว่ะ Simple Life ว่ะแล้วไซส์สวยมากแล้วผ้าสะอาดมากแม่กางเกงสแลกชายค่ะคุณแม่ค่ะสแลกชายตัวนี้เป็นงานผ้าหนามันมีผ้าหนากับผ้าบางเนาะผ้าบางมันเจ็ดพันสองตัวหนามันสามพันเก้าค่ะพี่จ๋ามันเป็นโอ้สวยว่ะ มามาจ้ะแม่ราคาถูกราคาดีราคาลดราคาปังเวอร์ very good สกูตเตอร์แอะแอะ คุณแม่ มา
โคตรดีอ่ะ
ราคาโคตรดีอ่ะสี่สิบห้าโลพันเก้าเก้าสิบอ่ะเอาสิ พี่โยนไว้ก่อนนะ เนี่ยสแลกหนาชายคุณแม่เราคือต้นทุนถูกมาก
ใช่ค่ะพี่
เนี่ย อืมเนาะสวยเนาะ ครับพี่ได้ครับพี่เหมาะสมกับท่าน นะคะพี่ช่วงนี้แม่นะคะมาเอางานราคาเบาๆนะคะสี่สิบห้าโลพันเก้าเก้าสิบยกก้อนสามพันเก้าจากสแลกหนาชายค่ะพี่สแลกชายผ้าหนา นะคะนี่เลย อุ้ยอ้อมสวยมากเลย คือมันไม่ได้หนาแบบ หนาแบบเอ่อกันหนาวอ่ะแม่มันเป็นแบบคละหนาบางด้วยนะบางตัวคือไม่ได้หนามากเงี้ยแม่ดูดิ สวย เนี่ยแล้วด้วยความที่ราคามันถูกเวอร์อย่างเงี้ยเลยนะคะน้องเนาะ ในราคาที่มันถูกมากเลยราคาดีมากเลยนะคะแม่นะคะเธอ และลูกค้าสามารถสั่งเซตเล็กได้เซตเล็กก็มีค่ะคุณแม่ค่ะถ้าลูกค้าสั่งอ่ะลูกค้าสั่งแบบ ทักแชทได้เลยนะคะโอ้ย Simple Life อีกแล้วอ้อม Simple Life อีกแล้วอ่ะ สี่สิบห้ากิโลพันเก้าเก้าสิบพี่จ๋านะคะสี่สิบห้าโลพันเก้าเก้าสิบค่ะคุณพี่จำนวนสองร้อยตัวสองร้อยถึงสองร้อยสิบตัวบวกลบนะคะอ่ะป้ายติดไซส์ L ค่ะสวยๆ เนี่ยแม่นะคะโอ้ยหญิงใส่ได้ชายใส่ได้เลยค่ะ น้องอมเนาะ ผู้หญิงก็ใส่ได้นะแม่งานญี่ปุ่นเนี่ย
อันนี้เราแบ่งได้ไหม
คือไซส์เขา สี่สิบห้า สี่สิบห้า พี่ไลฟ์ไว้หนึ่งเซตก่อน สี่สิบห้าโล เนี่ยไม่ดูสั่งรีดได้เลยตัวละสองบาทคุณแม่ สั่งรีดได้เลยตัวละสองบาท Uniqlo จ้าน้องอ้อม Uniqlo เนี่ย
ปึ้ง
ปึง
อุ้ย
กระสอบหนึ่งมันสองร้อยตัวโอ้ยยูพลัสด้วยเฮ้ยสับว่ะ ยูพลัสวันก่อนก็ได้ซาร่านะพี่จำได้ใช่ป่ะ แม่ดูเอลสามสิบสี่ดิคือไซส์สวยมากอะ เอลสามสี่เลยเนี่ยนะคะพี่ เนี่ยไซส์สวยมากเลยพี่นะคะซึ่งถ้าแบรนด์นี่แบรนด์มันต้องดูที่ตูดนะพี่ อ่ะแม่ดูที่ตูดนะคะสแลกชาย โอ้ยไอตัวไม่แขวนนั้นเราออกมาให้ก่อนไหม มันดูโดดโดดเด่นเป็นสง่าโพดไหม เลิศเนาะ เธอ ดูดิ สแลกชายแม่แล้วคือถูกมากยี่สิบสองจุดห้าโลเซ็ตเล็กอาจจะอยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะยี่สิบสองจุดห้าโลเซ็ตเล็กสามารถสั่งได้เดี๋ยวแบ่งให้แต่ว่าวันนี้จะไม่ได้ไลฟ์นะแม่นะนะคะขอไลฟ์ไปสี่สิบห้านะวันนี้นะครึ่งลูกไปเลยนะคะพี่นะคะก้อนเต็มนี่เหลือแค่ลูกนี้ลูกเดียวแล้วพี่นะคะคุยน้อง
ครับ
เวเดอร์เมเดอร์โมรีคอมมี่
เยี่ย
คอมมี่อันนี้แขวนได้ไหมหรือว่ามันไปด้วยกันไม่ได้
ได้ มันไม่ได้ค่ะ
เป็นขาแบบแนวแนวชายเตอร์นะแม่ ดูดิกระสอบหนึ่งสองร้อยสิบตัวได้บวกลบอุ้ยสวยนี่ตัวนี้นี่ นี่เอลสามสอง
ว้า
บ้า ปฏิโทปฏิถังรับบัตรเครดิตรูดปืดรูดปืดได้เลยคุณพี่ ราคาเพียงเซ็ตเล็กเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะพี่อุ้ยไปหอยเอาเลทเธอ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าค่ะคุณแม่ค่ะ ถูกต้องค่ะคุณน้องว่าเป็นอย่างเนาะไม่เป็นไร เพราะว่า สี่สิบห้าโลมันพันเก้าเก้าสิบไงน้อง นะคะเธอโอ้ย ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง นะคะแม่ วิทยุอุ้ยอ้อมไปห้อยเอาเลทอีกแล้ว ยูนิโค
ว้าวยูนิโค
โอ้โห Uniqlo แม่นะคะคุณผู้ชายไปห้อยเอาเลท Uniqlo อีกแล้วว่า เฮ้ยไม่ต้องไงหรอกเนาะ Uniqlo คุณแม่เลิศบอเลิศบอ
มักบอ
แม่ แม่ซื้อไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนาะเซ็ตหนึ่ง
เอายูนิโคไปเปลี่ยนตัวนั้นดีกว่า
ได้ห้าสิบตัวบวกลบเนาะสมมตินะแม่ซื้อไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทห้าสิบตัวบวกลบเฮ้ยจะห้าสิบตัวห้าสิบตัวไม่ได้ดิ
พี่หนูเอาสิชุดดีกว่า
อ้อมมัน
หนูจะเปลี่ยนตัวนั้นให้หมด
มันมันเซ็ตละกี่ตัวนะอ้อมก็ซ้ำหนึ่ง
โอ้วันนั้นหนูไลฟ์อยู่
ก็ซ้ำหนึ่งสองร้อยเออห้าสิบตัวถูกแล้วห้าสิบตัวไงเนาะสองร้อยสิบตัว
ไม่
ถูกต้อง เซตหนึ่งมันห้าสิบตัวเซตเล็กอะคุณแม่สั่งได้เลย
ใช่ค่ะห้าสิบตัวบวกลบ
ใช่บวกลบอุ้ยงานแบรนด์อีกแล้ว ห้าสิบตัวบวกลบเนี่ยแม่ดูดีถ้าแม่เจอ Uniqlo เนี่ยแม่ขายสักเจ็ดเก้าแปดเก้าได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่อุ้ยตัวนี้ไม่ได้หนังมากนะคุณพี่
เนี่ย อืมต้นทุนสิบกว่าบาทเนี่ยแม่เอาไปขายตัวละเนี่ยสองตัวร้อยได้เลยนะไม่ต้องขายแพง จริงๆนะคะพี่ขายสองตัวร้อยเลยพี่
ใช่ค่ะ
อืมสองตัวร้อย
เมนทีโนบลั
โอ้ยดูดิ เนี่ยดูดิอูสแลกเอลสามหก คุณแม่เอาสามหกเอาหญิงฉันได้แบรนด์อีกแล้วเธอบานาน่ารีพับลิกบรา บราอิลีบานาน่า
ปึ้งแม่
เพิ่งมากก็เหมือนจะ Uniqlo อีกแล้วเลย
ตัวเนี้ยนะ
นี่พี่แกว่าใช่ไหมอุ้ยเอลสามหกอีกแล้วเธอไซส์สวยมาก ผิด คุณผิดตั้งแต่หน้าประตูแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เอวสามสิบสี่เนาะเธอเนาะ
อันนี้ป้ายเอาเลทจ้ะพี่ป้ายเอาเลท
ใช่ ใช่สี่สิบห้าโลพันเก้าเก้าสิบจากคุณแม่ค่ะส่งวันนี้ได้เลยค่ะคุณแม่นะคะเลิศเลอ perfect วะ
ใช่
เลิศค่ะเน้นโทนสีทึบๆหน่อยนะคะ
เฮ้ยมันนึงเฮ้ย
อุ้ยมือหนึ่งเลยเหรออุ้ยอ้อม พีหวานะอุ้ยป้าเอาเลดอ้อมอุ้ย Uniqlo อีกแล้ว
เนี่ย อุ้ย Uniqlo อีกแล้วเหรอ
อุ้ยเราน่าจะแยก Uniqlo ไว้หน่อยเนาะ ไม่รู้มันจะเยอะอุ้ย Uniqlo อีกแล้วไอ้เธอไซส์ S ชายสวยมาก เอาบ่ เอา แบรนด์อีกแล้วแบรนด์อีกแล้วคุณแม่ มอนเตโก
เนี่ย
พี่อะไซส์ M ชายหล่อมาก ผ้าใหม่มากเลยนะผ้าสะอาดอ้อมเนาะ
ใช่ค่ะ
เซ็ตเล็กเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสี่สิบห้าโลพันเก้าเก้าสิบยกก้อนสามพันเก้าก้อนใหม่ไม่มี
ยี่สิบสามเค
อู้ยี่สิบสามเคเลยเหรอ ส่วนพี่ท้องยี่สิบสี่เค ในไทยไม่มีจ้ะพี่อยากขายมากเลยลูกค้าถามหาเยอะมากนะคะแต่ว่ามีของเลยค่ะคุณพี่นะคะในไทย งงเหมือนกันเดี๋ยวนี้โรงงานไม่มีของเลย
ตัวหนึ่งดู
โอเคนี่ไงมือหนึ่งเลยลูก อุ้ยอ้อมดูดิมือหนึ่งเลยอ่ะเป็นสแล็กแบบ อุ้ยสวย
ไปก่อนวางข้างหน้าได้เลย
จ้า นั่นเลยเนาะ มาแม่ตัวนี้นะคะเลโนโดโรโดรอส โลโนโดโรโดรอสโอ้โหอะไรเนี่ยสับๆเลย เนี่ยไอ้มัน cotton เลยนะแม่เนี่ย cotton เอานี่ cotton ชายด้วยนี่นี่อ้อมดู นี่เนาะ
อ๋อ
cotton แนว cotton นะคะพี่
แต่มันเป็นทรงสแลก
สวยๆใช่มันเป็นทรงสแล็ก นะคะพี่ไปห้อยเอาเลยอีกแล้วเธอ อุ้ยพี่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทต้องซื้อนะยี่สิบสองจุดห้าโลเนี่ย นะคะส่วนที่จอมรีวิวครึ่งลูกนี่พันเก้าร้อยเก้าสิบไซส์น้องจะอยู่ที่สามสิบถึงสามสิบหกยี่สิบแปดอาจจะมีติดบ้างนะพี่ ดูดิสับ ข่าวสังคมเขาชมไม่สาง วันนี้ร้องแต่เพลงนี้เลยอะเฮ้ยไปห้อยเอาเลทมาอีกแล้วงานแบรนด์ Global Work ชาย Global Work อุ้ยแม่ทารีจะสวยขนาดนี้ ออม Easy Uniqlo นี่
อ๋ออยู่นู่นอ๋อ
Easy ชาย Uniqlo ไซส์ M พี่
เอาไปเปลี่ยนหน่อย
โอ้ นี่ Uniqlo หนูน่าจะประมาณเจ็ดแปดตัวแล้วนะหกเจ็ดตัวหกเจ็ดแปดตัวได้อะโอ้ แม่ดูดินะคะ แม่นับเอานะหนูจำไม่ได้นะคะพี่ สแล็กสวยๆจ้าเอวสามสี่ สวยๆลองอ้อม โทรโชนประเจน ก็ดีนะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอยู่ใหญ่
ยูอีกแล้วว่ะเฮ้ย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 อ้อมถ้าเราเอาแบบ
อยู่ใหญ่
ถ่าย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 แค่
ถ่ายแค่คอนะ
เออถ่ายแค่คอกางเกงเออตูด ดีดีเดี๋ยวถ่ายอย่างนั้นแหละเป็นคอนเทนต์นะคะเฮ้ยคุณแม่วิเวียนไลฟ์นึกว่าวิเวียนเวสต์วูดถ้าวิเวียนเวสต์วูดแล้วก็กรี๊ดตายเลยคอแตก แพงมากอะ โคตรแพงเลยวิเวียนเวสต์วูด สแล็กสวยไหม สี่สิบห้าโลพันเก้าเก้าสิบค่ะอุ้ยมือหนึ่งอีกแล้วว่ะอุ้ยแม่มือหนึ่งสามตัวแล้วนะเซตเนี้ยสี่สิบห้าโลพันเก้าเก้าสิบ อุ้ยทำไมปังเทอุ้ย ปังเวอร์ เฮ้ยคุณแม่ หล่อมากแล้วไซส์สวยมากเลยในภาษานะคะพี่ นี่ค่ะ เขียวมันออกแบบเขียวขี้ม้าเลยๆเนี่ย ป้ายห้อยเอาเลทอีกแล้วอ้อมค่ะคุณโนบีคุณโนเบอร์
โนบีเหรอ
ป้ายเอาเลทเว้ย ป้ายเอาเลทเลย
ของหนูสีน้ำตาลโอ้โหใจดีว่ะ
เนาะ ดิเอลสามสองเนี่ย วันนี้สวยจังนี่สแล็กบาง
สั่งซื้อได้เลยค่ะพี่ เอฟได้เลยค่ะพี่
ใช่ค่ะพี่ ใช่ค่ะ
จี ยู พี่จอม
โอ้จียูไอ้อ้อม เบนเนาะ
ไซ เอ็ม
อย่าว่า Uniqlo อีกแล้ว
โอ้โหปังมาก
Uniqlo อีกแล้วพี่แล้วคือราคาพันเก้าเก้าสิบเธอ
ใช่ค่ะ เจอ Uniqlo ไปเป็นสิบแล้วมั้งเนี่ยเกือบสิบตัวแล้วเนี่ย
อาร์ต เออไม่ได้แยกไว้ถ่ายรูปเนาะเนาะ
ใช่ค่ะพี่
จะแยกไว้ถ่ายรูปเป็นแบบเอาแค่ป้ายก็พอเนาะ
ได้ค่ะโอ้
สาว
หนูเคยถ่ายอยู่รอบนึงจำได้ปะ
สุพรรณตึงตึงตึงโอ้ยยังไม่ได้ลงเลยเฮ้ยลองแวงเฮ้ย ลองแวงแลนวินลองแวงเมื่อกี้ เฮ้ยอ้อม อุ้ยไปห้อยเอาเลทพี่ โรบคลินิกโอ้ยโรบคลินิกพี่
วินเวิร์ด
โซพรานี
ของน้องวินเวิร์ด
โซพรานี โอ้โหสุดยอด พี่ดูเอลสามสองตัวนี้พี่ต้องไปรีดนิดนึงหรือว่าสั่งพวกเรารีดได้ครับเนาะ
ใช่ค่ะ สั่งรีดได้เลยค่ะพี่คิว่รีดมีนะคะว่างอยู่
ใช ใช่ว่างป้ายติดไซส์ M พี่จากตัวนี้
รีดวันนี้ได้รับของ
ใช่
มาลืนเลย
ใช่ค่ะ
จี ยู จี ยู ค่ะ จี ยู
เพราะคิวว่างอยู่ไงแม่เนาะ
รีดวันนี้ส่งวันนี้ได้ได้ไหม
ได้ถ้าเขาโอ
ถ้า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 รีดเสร็จอะ
ถ้าสั่งเลยเนี่ย
ถ้าสั่งตอนนี้นะคะแล้วหนูก็จะรีบเปิดเตาแล้วก็รีดเลยแล้วก็อาจจะส่งทันบ้างนะ
ใช่ ใช่แม่นะคะเพราะว่ารถมาก็เกือบบ่ายสองแล้ว
ใช่
เนาะ อุ้ยอยาว่าเธอนะน้องพี่
พี่อ๋อมถ่ายรูปอันนี้ก่อนไหม
ได้ถ่ายเลยอุ้ยอ้อมแล้วพี่ดูเนี่ยเอวประมาณสามหกพี่ดูดิ ผ้าใหม่มากเลยผ้าสานมากพี่เซ่ เฮ้ย ถ้ารีจะส่งวันนี้ไหมนี่สเวตเตอร์ฮูดส่งวันนี้ได้เลยได้เลยน้องถ้าเปิดเตาเลย สิบโมง วิทยุต่างๆ สวยมากหญิง พี่จะถ่ายอย่างนี้ ปึ้งไป ปึ้ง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  โอเคอ๋อสวย
เดี๋ยวที่ตูดมันจะถ่าย
จ้ะ พี่ต้องลงรูปตอนเที่ยงเนี่ยที่แกถ่ายให้เมื่อวาน เพราะมันต้องแต่งก่อนไงแม่ไม่ได้นะมิจฉาชีพถ้าไม่ใส่ลายน้ำมันเอารูปไปอีกตอนนี้ไม่พอใส่ลายน้ำแล้วมันก็เอารูปไปแบบมีลายน้ำแล้วก็ ก๊อปเหมือนเราเลยอะแม่ มาบอกไหม นี่นี่ Uniqlo เยอะมากเลยนะเว้ยบอกให้ เนี่ย ที่แขวนแขวนอยู่เนี่ย Uniqlo เยอะมากเลย
ยูพลัสยูใหญ่
ยูพลัสยูใหญ่โอ้โห เนาะ
ใช่ค่ะ
ยอดอะแม่นะปกติคือ จะ แทบจะไม่มีอยู่แล้วอะแม่นะคะหนูแจ้งไว้ก่อน แปดสิบสองเซนค่ะแม่ เอวสามสิบสอง ได้อีกไหม อีกตัวหนึ่ง
น้องค่ะ
สแลกชายค่ะแม่ มันจะมีผ้าหนาผ้าบางอ่ะเจ็ดพันสองผ้าหนาสามพันเก้านะพี่นะ
ใช่ค่ะพี่พอแล้วค่ะ
พอจบเซ็ตค่ะ สี่สิบห้าโลเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจอม spoil ไว้นิดนึง นี่หรอ
อืม
ทรงเหมือนเนาะ อุ้ยอ้อมสุดยอดอะ Uniqlo จริงๆยอดอะพี่
โห ไม่หนูเป็นคนเก่งเลยวะ
Uniqlo นี่มันทรงชิโนหรือทรงอะไรวะ เนาะ
อืม
เนี่ยจอม spoil อุ้ยไปห้อยเอาเลดอีกแล้วแม่ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
นี่ก็ไปให้เอาเลยนะ
จริงเหรอ อุ้ยอ้อมมาดูดิ อุ้ย เฮ้ยไม่ได้จะพับลิกโตเกียว
โอ้
เนี่ย คือเนี้ย คือมันไม่ได้หมาหนามากแม่ไม่ได้หมามากแม่ ไม่ได้หมามากอืม
ไม่หนามา
ไม่ได้หมามากเท่าไหร่
กอดไว้
คุยยอดอ่ะ อุ้ยอ้อม อุ้ยเฮีย
เฮีย
เฮียบ้าผ้าดีมาก เนี่ยดูดิ
เฮียค่ะพี่เฮีย
อุ้ยคุณผู้ชายทรงกระบอกอ่ะ
แต่ว่าสวย
ใช่ เดี๋ยวตัวสุดท้ายแล้ว
อย่าอย่าเลยอย่าว่าละแม่
แบนไหม ดูดิ
เฮ้ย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 
อุ้ยสองตัวเลยอ่ะ
แฟนอ๋อยูนิโค
Uniqlo แน่ๆเลย
อันนี้ที่เอามารีวิวแบบว่า spoil อะยูนิโคไปสามตัวแล้วนะ
spoil Uniqlo สามตัวแล้วแค่
ใช่ค่ะเซตสอง
สั่งไซส์เล็กได้เลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแม่หนูลงไลฟ์แล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ